เก็บบรรยากาศซอยสุขุมวิท มาให้ดูครับ เงียบเหงาวังเวงครับ เศรษฐกิจบ้านเราแย่มากๆครับ ฮัลโหล สุขุมวิท อีเลฟเว่น
ภาษา ภาษาฮาเลมมีผู้หญิงสองคน
โอ้เจ้าคือว่าไปพี่นัท
เอาภาษาภาษามัน
รถเป็นอะไรครับคุณพี่ รถเสียเหรอครับ
รถสิงโต
รถสิงโต คืออะไรครับ ผมไม่เข้าใจครับ รถเสียเหรอ หรือว่ายังไงครับ หรือว่า หรือว่ามันวิ่งร้อนเกินไป เปิดเปิด
เปิดก็สิติดเครื่องว่างแล้ว
อ๋อ นี่ครับ รถคนสบายครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ ไม่ต้องทำมาหากินอะไร ขี่มาเราเที่ยวเฉยๆครับ
เออเยี่ยมมาเลยเยอะก็ได้เงินแล้วพันหนึ่งไปจากมากได้
อ่า นี่แหละครับ รถคนมีฐานะ มันจะเป็นแบบนี้แหละครับ
อาศัยลูกรถ มีเบียร์มีงาน
ใช่ ตัวลูกตัวเมียว่าไปหาเงินหาทอง แต่มาจอดรถนอนอย่างเดียวดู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 ตัวอย่างเลย
ทำแล้ว
<laughs> สตาร์ทเครื่องแล้วก็จะนอนนะครับ เนี่ย ดูสิครับ ไม่เหมือนตุ๊กตุ๊ก แอร์ก็ไม่มี ร้อนก็ร้อน โอ้ตาย พระเจ้าจอร์จ เนี่ย ตุ๊กตุ๊ก คันนี้สวยมากเลยครับ ตุ๊กตุ๊กคันนี้ เลิศเลยค่ะ Amazing Thailand ค่ะ ดูแม็กสิครับ สวยไหมครับ จับ สวยมากค่ะ ตุ๊กคันนี้ Amazing Thailand ครับ สวยทั้งหน้าตา ครับผม เก็บบรรยากาศซอยสุขุมวิทนะครับ เงียบเหงาวังเวงครับ เงียบมากครับ เงียบมาก ซอยสุขุมวิทบ้านเรา นี่ครับ เงียบมาก